คนไม่จำเป็นต้องรวย แต่คุณจะรวย
แล้วก็ให้ไปอีก ได้ฝากออมสินมากกว่าแสนอีกตั้งเท่าไหร่ และอาตมาไม่แลกเอาอะไรมาไม่อยากได้แม้แต่คำสรรเสริญอาตมาไม่เอามามันก็ยิ่งได้เต็มราคามาก มันยิ่งได้เต็มราคามาก แล้วก็ฝากออมสินต่อนั่นเองไปอีกเพราะฉะนั้นเอามาให้เท่าไหร่เราก็เอาคืนจนเราจะต้องอยู่อย่างจนอยู่อย่างเก่าเนี่ยมีแต่เป็นเนื้อนาบุญเอาคืนไปเอาคืนไปเอาคืนไปให้คืนไปให้คืนไปแก่ผู้อื่น เราแบ่งกินแบ่งใช้บ้างบ้างถ้าเผื่อว่าจะหัก เรากินน้อยใช้น้อยมันก็ยังกำไรอยู่มากๆตั้งมากตั้งมายถ้าเป็นนักค้านับตัวเลขเลยมาคูณบวกลบคูณหารมันก็ได้ชัดๆด้วยถ้าเป็นนักสถิติเป็นนักคณิตศาสตร์ที่คิดจริงๆอ่ะ เพราะฉะนั้นในสภาพของคนเป็นเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมีต้องรวยแต่คุณจะรวยสุดท้ายพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายกตัวอย่างองค์ที่เป็นตัวอย่างสำคัญกันแล้วกัน ท่านเกิดมาท่านก็มีช้อนเงินช้อนทอง เกิดมาในบัลลังก์มีทรัพย์สริงคารหลากหลาย ใช้ตลอดชาติไม่หมด และท่านมีสิทธิ์ที่จะได้รับเองเต็มที่ด้วย มีสิทธิ์ เป็นภาระปัจจัยเป็นบุญบารมีของท่านโดยสุจริตด้วยทั้งกรรม ของกรรมของเก่าของของกรรมเก่าของอะไรของท่านเป็นสิทธิของท่านแน่นอน แต่สุดท้ายพอเวลาท่านมาปฏิบัติธรรมท่านมาประพฤติบรรลุแล้วท่านก็ทิ้งโดยไม่แยแสแม้ท่านจะปรินิพพานแล้ว ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายชาตินี้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านกลับไปเอาอีกไหม ไปตายที่ใต้ต้นรัง ไม่กลับไปเอาอีกเลย ของเหล่านี้ถูกพระพุทธเจ้าเหยียดเท่าไหร่ทรัพย์สมบัติในโลก ไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องดีเพราะทรัพย์สมบัติ แม้ที่สุดไม่มีอะไรเลยตลอดพระชนชีพดับขันตายไปก็พร้อมกับความไม่ต้องมีอะไร ท่านก็ไม่เห็นจะต้องงอเลยและท่านก็ไม่ใช่ว่าคนจะไม่ประเสริฐกลับกงกันข้ามท่านประเสริฐเพราะความไม่มีนี่แหละ มันประเสริฐกว่าความมี ฟังให้ดีนะเนี่ยอาตมาว่าได้วิเคราะห์เป็นชั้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 นมาจนกระทั่งให้เห็นระดับที่ว่าคนเรายังโง่อยู่จริงๆนะ เพราะฉะนั้นอาตมาจะไม่แคร์เลยในชีวิตนี้บอกว่า คนสิ้นไร้ไม้ตอกคนไม่มี ยากจนกระจอก ว่าไปอาตมาไม่สะเทือนเลย อาตมาว่าอาตมามั่นใจและแน่ใจทุกวันนี้ถ้ามีคนที่เข้าใจว่าอาตมาเป็นคนดีและเชื่อมั่นว่าอาตมาเนี่ยคุณให้ทรัพย์สมบัติให้ทุนรอนให้อะไรมาก็ตามและอาตมาก็ไม่เอามาเสพไม่เอามา กินเอามาเอามาใช้ส่วนตัวแต่เอามาทำงานอาตมาก็เหนื่อยพวกเราหลายคนก็มาช่วยกันเหนื่อยแล้วก็สร้างสรรค์ไปสู่โลกประโยชน์โลกพัฒนาโลกให้ประโยชน์แก่โลกให้ประโยชน์แก่คนอื่นเราได้ทำจริงๆแล้วนะก็ให้แก่เขาไปจริงๆตลอดเวลา คุณเชื่อมั่นว่าอาตมาเป็นเนื้อนาบุญอย่างนี้คุณก็มาทำคุณไม่เชื่อมั่นอาตมาเมื่อไหร่หยุด อาตมาก็ไม่อยากได้ ไม่อยากได้เพราะคุณเองคุณไม่ศรัทธาคุณไม่ เลื่อมใสและอาตมายิ่งผิดจริงยิ่งเหลวไหลแม้เงินพวกคุณเอามาอาตมาก็มาซุกซ่อนเอาไว้เสพเอาไว้กินเอากักตุนไว้เป็นของตัวหลงไหลจะได้มีเงินก่อนตายเราจะได้มีสมบัติห้าล้านสิบล้านหรือว่าก่อนตายเราจะได้มีเงินเท่านั้น อย่าว่าแต่ห้าล้านสิบล้านเลยถ้าบาทหนึ่งอาตมารู้สึกว่าอาตมาได้เก็บไว้ แม้อาตมาก็ว่าอาตมา น่าอายแล้ว อย่าไปพูดเลยถึงจะเป็นล้าน แม้แต่บาทหนึ่งที่ซุกซ่อนไว้เป็นของส่วนตัวของอาตมานี่ก็น่าอายแล้ว ป่วยการกล่าวไปอย่าจะไปซุกซ่อนไว้เป็นล้านห้าล้านสิบล้าน มันไม่ได้มันโกงกันข้ามกับความนึกคิดของคนในโลกเห็นไหม มันเป็นอย่างนี้จริงๆใช่ไหม มันเป็นอย่างนี้จริงๆเพราะฉะนั้น การที่ไม่มีแล้วเราก็ยังทำงานได้นี่มันเป็นการพิสูจน์สัจธรรมพิสูจน์ความดี คุณจะมาเชื่อความดีของอาตมาคุณเชื่อว่าอาตมานี่จะพยายามทำทุนรอนหรือทำอะไรที่เป็นวัตถุอาศัยในโลกนี้ให้เป็นวัตถุอาศัยที่เกิดผลประโยชน์เกิดสื่อเกิดคุณค่าอะไรไปให้แก่มนุษย์ต่อไปอีกได้ดีขึ้นดีขึ้นคุณเชื่อไหมถ้ายังเชื่ออยู่ก็ดำเนินต่อไปได้คุณก็เอามาทำบุญทำทานอาตมาก็มีสิ่งที่ทำ พวกเราหลายคนก็ไม่มีใครเป็นพวกที่ซ้อนอยู่ในนี้แล้วก็ทำสิ่งเหลวไหลเละเทะออกไปอีก เราก็ได้กระทำกันอยู่ร่วมไม้ร่วมมือเป็นเนื้อนาบุญของโลกเป็นบุญยักษ์เขตตังโลกัสสะอยู่ได้ นะ และจุดหมายปลายทางในโลกนี้จึงสูงสุดที่ว่าคนไม่หลงสั่งสมลาภสั่งสมยศ มันก็จึงเป็นเรื่องของโลกโลก ยศถาบรรดาศักดิ์ คือศักดิ์สูง ศักดิ์สูงไม่จำเป็นจะต้องไปมีแบบโลกโลกตั้ง พระพุทธเจ้าพอออกมาบวชแล้วถอดศักดิ์ของกษัตริย์ออกมาเองเลยแล้วมาเป็นนักบวชไม่มีเลยไม่มีสถาบันนักบวชนั้นแต่งตั้งท่านไม่ต้องแต่งตั้งไม่ต้องมีใครมาแต่งตั้งท่านคนมาเคารพนับถือเคารพบูชายกยศยกศักดิ์ ยกยศยกศักดิ์ให้เอง มีเองเหมือนคุณมายกอาตมา อาตมาก็รับรู้ถ้าอาตมาหลงแม้เรามียศมีศักดิ์เราคนเคารพฉันเคารพเราแม้เราเป็นคนมาเคารพนับถือเป็นผู้ที่มีคุณความดีบูชายกย่องแล้วเราก็เหลิงตัวยกตัวเบ่งแอดแอดทำหน้าที่ข่มขีข่มคูทำหน้าที่ใช้อำนาจบาดใหญ่อะไรต่างๆนานาหลายอย่างหลายประการ แน่นอนอาตมาก็ลดความเคารพนับถือนั่นเอง แต่ถ้าอาตมาไม่ทำอาตมาพยายามรู้สึกตัวทั่วพร้อมอย่าไปทำกิริยาอย่างนั้น พยายามอย่าทำอย่างนั้นอาตมาทำได้จริงอาตมาก็ดีเอง ไม่มีใครมาดีแทนอาตมาอาตมาทำไม่ได้ดีอาตมาก็เลวเอง คุณก็ลดความนับถือเอง นี่เป็นสัจจะนะ
คนไม่จำเป็นต้องรวย แต่คุณจะรวย